เหี้ยโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้เลย
และแม่ และไม่ว่างจริงๆอาหรืออาหรืออาหรือว่าอาหรืออาหรือว่ามีคนอื่น
เอาละครับทุกครับวันนี้นะครับกับผมนะครับเบบี้ซอครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Shadow Fight Arena กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นนะครับแบบเดิมนะครับก็คือบน rank นะครับแต่สิ่งที่แปลกไปนะครับก็คือ rank ของกูที่มากกว่าเดิมนะครับอ่ะก็คือคืออ่าเดี๋ยวแป๊บนึงกดเข้า rank ก่อนอ่ะแต่ก่อนนะครับคือ rank ผมอยู่ประมาณเอ่อ Arena หนึ่งนะครับก็เป็น rank กากๆเลยตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Arena สอง สองดาวแล้วนะครับทุกคนอูบอกเลยว่าเจอแต่คนโหดๆนะครับก็คือแบบ ตอนนั้นคือน่าจะเจอเดบอทแหละแต่ตอนนี้คือแบบเจอคนจริงๆอ่ะแล้วก็โหดมากด้วยนะโอเคครับเราอย่าพูดมากทำเพลงเอ้ยเรา พูดเชียอะไรของกูวะโอเคเราเราไม่ต้องพูดมากครับเราไปเริ่มกันเลยกันดีกว่านะครับโอเคครับไป ไอเชียแม่งหาห้องโคตรนานเลยครับ โอ้ บอกเลยครับแม่งค่อนข้างที่จะหาห้องนานไปเลยครับเพราะมันเป็นคนจริงๆนะครับเพราะงั้นมันเลยหาห้องนานนะเพราะคนเล่นแม่งก็ไม่ได้เยอะมากด้วยนะสำหรับเกมนี้นะโอเคไหมเจอแล้วไปกันเลยไป อ่ะโอเคครับเราก็กลับมาแล้วนะรู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้ <laughs> อีกฝั่งแม่งจะกดออกเกียร์เลยแม่งก็ต้องเริ่มใหม่เลยอ่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกฝั่งแล้วอู้แรงมันน้อยกว่าผมหนึ่งคะแนนนะ โอเค มามาน่าจะโหดอยู่ เร็วกดเริ่มเริ่มเถอะนะ เออผมผมเป็นลุงหลิงนะก็งั้น มาเริ่มกันเลยเราต้องรีบๆโจมตีครับเริ่มจากโจมตีระยะ นี่ไอ้ไอ้เหี้ยโดนหนัก โอ้ยเหี้ยอะไรโอ้ยไม่เก่งไม่เก่งจังวะ โอ้โจมตีช้ามาก ไอ้ไงดาวติดไฟแล้วเย็ดแม่ไม่ติดเคด้วยอืมเอ้ย เออ เออ เออมาดิมาดิมาดิ อย่าเอาลบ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  ลบลบได้อยู่เออ ไม่ต้องใช้ใช้หรอกอันตีมึงอ่ะไม่ไงไม่ไง เปิดอันตี แทงโดนอีกเย็ดแม่ ลบอันตีกูหาพองอีไม่โดน ไม่ไง ไม่อีไม่ โอ้ อะไรวะเนี่ยอู้อู้โหดมาก อย่าไม่แทงหน้านี่ไงตายไปซะเฮ้อเก็บดาบไปเท่ๆ เอ้ยอะไรน้องชาย เดี๋ยวแกเก่งนักหรือไง เดี๋ยว เฮ้ย เอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่เบาเลยนี่เจ้าหนูน้อยไม่ไงฟันหัวไป เออไม่ลุก เฮ้ยใส่คิวผิดเลย เออจะโอ้โหโหโห นี่ไงนี่ไงโดนไปแล้วไม่ฟันหัว ทำไมเลือดมันลดน้อยจังวะ เออก็ นี่ไงกระจอกไอ้น้องชาย มาใหม่ นะ คือลุงหลิงเก็บหมดไหม ไม่ไงไม่ไม่ไง เออ เอ้ยไม่โดนว่ะ เอ้ยกูโดนโอ้หนักหนักด้วย เอ้ยกระตุกนิดนึงก็ได้อยู่น้องก็มาดีเด็กน้องไอ้น้องชายโหลมาดิจะเก่งเรื่องไงฮะ ลุงหลิงเก็บไปสองนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆครับวันนี้ลุงหลิงนะรู้สึกว่าจะฟิตกว่าวันอื่นๆนะ โอ้นี่คือเล่นกับคนจริงๆหรออืมก็เหมือนเล่นกับบอทเลยนะครับอืมก็ก็ อืมเดี๋ยวกูจะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยอ่ามามา ไอ้นี่ไงโดนอันติเต็มเต็มเจ้า ไม่ให้ลุก ลุกมาแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเออเหี้ยไอ้ดาบตรงนี้โอ้โห โอ้ลุกไม่ได้เลยไม่ได้อยู่ เอ้ยเหี้ยฟันผิดฟันผิด โอ้ยเหี้ยโอ้โหโดนหนักมาก โอ้โหไม่ได้แดกหรอกควายนี่ไง นี่ไง เออได้อยู่ถีบรัวไป นี่ไม่ไงลุงหลิงเก็บหมดลุงหลิงเก็บหมดมั่นใจ นี่ไงอ้าวลุงหลิงเก็บหมดสามตัว <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆลุงหลิงไอ้สัตว์เล่นเล่นโหดไปเลยฮะตัวละครมันเก่งหรือเล่นโหดวะหรือที่มันกากที่ก็ไม่รู้เหมือนกันในเกมเป็นเกม เย้ยเหี้ยอย่าพูดมากไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแพ้ขายหน้าเลยนะ มา เอามาต่อรอบที่สองกันเลยนะครับโอเคไป เอาละครับตอนนี้เราก็มาต่อกันรอบที่สองเรียบร้อยนะครับโอเคมามาดูกับอุ้ยไอ้นี่มัน เอ้ยแรงสูงกว่าผมนะครับอยู่ประมาณเอ่อสิบกว่าๆประมาณเอ่อเท่าไหร่ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะอ่าลุงจะเริ่มจากลุงลิงเหมือนเดิมนะครับเอ้ยมาเด้น้องชายอ่ะแรงสูงแล้วไงก็มาเด้เขาวัดกันที่ฝีมือเว้ยฮ่าฮ่า มาสิวะคิดว่าเก่งนักหรือไงวะไอ้หนูน้อย ฟันแม่งเลยนี่ไงเอ้ยโดนโดนยึดแม่นี่ไงโดนตัดขานี่ไงนี่ไงนี่ไงฟันฟัน อุ้ยเหี้ย พลาดนิดนึง อุ้ยเหี้ยโอ้โห อืม อุ้ยเหี้ยเอ้ยฟัน โอ้โหโอ้โหมาดิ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 วัดเท่นี่ไง อุ้ยเหี้ยกูโดนจิบ เออ โอ้แรงมากไอ้สัตว์อันตีมันก็แรงจังแม่เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้กูโดนจัดเลยเหี้ยแม่โอ้โหหนักมาก โอ้โหหนักมากโดนหนักมากเออได้อยู่ได้อยู่โอ้โหกูกูกูแพ้รอบนี้กูแพ้หรือเปล่าวะเอ้ยอย่าพึ่งเราจะไม่ยอมแพ้นี่ไงชนะเฉยเลยโอ้แต่เสียเลือดไปมากเลยครับดูดูท่าน่าจะไม่รอดในรอบที่สองนะ ฮะมาสิวะคิดว่าเก่งนักหรือไงวะ จบ ทอด โจ้นี่ไงแทงไม่ไงนี่ไง โอ้โหโดนหนักมากโอ้โหหนักมากโอ้โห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 อุ้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เอ้ยไม่ได้ใช้หรอกอันติโง่ อุ้ยเหี้ย ตาย โอ้โหแพ้จริงครับไม่น่าจะไม่รอดไม่พ้นรอบสองจริงด้วย <laughs> เย้ยเย็ดแม่มาไม่เป็นไรเราเหลือตั้งสองตัวมันก็เลยตั้งสองตัวเหมือนกันนี่หว่า ก็มาดิวะ ก็มันก็เลเวลเท่ากันหมดเลยนะก็เลเวลสองด้วยกันหมดเลยอ่ะดูดิ ไอ้ยอด เปิดมานี่นี่นี่ดาบยาวมาเอ้ยดาบสั้นนี่สู้อุ้ยเหี้ย อือ เอาเอาทุ่มจับทุ่มแม่งนี่ปล่อยดาบด้วยจับทุ่มตามด้วยเตะ ดูทุ่มอีกรอบ <laughs> เออทุ่ม เตะเตะแล้วก็ทุ่มอีก <laughs> ไม่ทำเหี้ยอะไรมึง <laughs> โดนทุ่มจนตายสัตว์ ไอ้สัตว์ได้เตะแล้วก็ทุ่มเตะแล้วก็ โดนทุ่มจนตาย กูชอบ เหี้ยเตะแล้วก็ทุ่มเตะแล้วก็ทุ่มแม่งโดนทุ่มจนตายสัตว์ได้โคตรเฟี้ยวเลยมา มาลุงหลิง ลุงหลิงเดี๋ยวก็โดนเตะแล้วก็ทุ่มเตะแล้วก็ทุ่มมาดูเลย อุ้ยนี่โอ้ โอ้โหไม่มีการโอ้บล็อกมีการบล็อกมีบล็อกบล็อกเตะเตะแล้วทุ่มเตะ ลุงหลิงทำไมมึงไม่ขยับให้เพื่อนละเย็ดแม่ เอ้าลุงหลิงไม่ขยับเฉย โดนนะ โดนนะ เอาโดนนะ เอาเอา โอ้โหมาสักทีเย็ดแม่กูเข้าไปไหนตัดโอ้โห โอ้รู้สึกว่ามาแล้วจากหัวนะเนี่ย เออเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะโอ้โห ไม่ทำเหี้ยอะไรตอนเนี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโหดมากโอ้โหโหดมาก เออทุ่มหนึ่งทีมา อุ้ยเชี่ยโหดมาก โอ้เล่นลุงหลิงอย่างโหดเหี้ยนี่ โอ้โหโอ้โหโหดเกิน โอ้โห เฮ้ย เชี่ยเกิน อะไรวะคิดว่าเก่งนักหรือไง อาวุธของฉันน่ะยาวกว่าของแกเยอะ เออโอ้โห ช้าเกินไปว่ะอาวุธมันช้าเกินไปโอ้โหโอ้โหโอ้ ลุงหลีไม่โหดเกินอุ้ยเชี่ยโอ้โหสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เลย เฮ้ยสู้ไม่ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย คือแบบสู้แม่งไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โหสู้ไม่ได้เลย อุ้ยเหี้ยโหดเกิน อู้ อุ้ย โอ้โห สู้ไม่ได้เลย เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วว่ะ ตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเพิ่งพูดว่ากูเก่งเลยเมื่อกี้เนี่ยสัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เป็นไงเหี้ยขายขี้หน้าไม่ได้เย็ดแม่ เฮ้ยควายเวทเอ้ย เอาละทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเป็นไงไรสัตว์เป็นไงโม้ไรอย่างโหเลยแม่งกูโหดไอสัตว์เป็นไงเหี้ยแพ้ไปดิ <laughs> ไอ้เหี้ยสมเพชตัวเองไอสัตว์ <laughs> สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปของผมด้วยอืม ลาเอาละลาไปก่อนนะบาย
อ่า ああ、ああ、セックスやりたいな。